สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับรายการ Business Smart กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะและสวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมด้วยนะคะหลายหลายท่านเดินทางท่องเที่ยวปีใหม่เริ่มกลับมาทำงานแล้วก็ขอให้ทำงานอย่างมีความสุขทุกๆวันตลอดปีเลยนะคะมีคนถามว่าเอ๊ะแล้วเศรษฐกิจปีนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะเป็นอย่างไรไปทางไหนดูปัจจัยต่างประเทศมาดูในประเทศแล้วเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบกันนะคะซึ่งในแง่ของภาครัฐนะคะก็คาดหวังว่านะคะจะมีแรงส่งนะคะทำให้เศรษฐกิจในปีนี้โตได้สัก สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะอะไรบ้างที่จะทำให้โตได้ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะหนึ่งการใช้จ่ายภาครัฐนะคะงบงบลงทุนต่างๆที่จะออกมากระตุ้นเศรษฐกิจนะคะนอกจากนี้การบริโภคเร่งบริโภคในประเทศราคาน้ำมันขายปลีกในบ้านเราที่ปรับลงมาบ้างตรงนี้เป็นตัวช่วยตัวหนึ่งค่ะทำให้กำลังซื้อเพิ่มมากขึ้นอีกตัวหนึ่งคืองบลงทุนนะคะการเร่งการลงทุนนะคะให้เกิดการจ้างงานเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนี่คือสามตัวแปรหลักๆนะคะที่จะพอทำให้เศรษฐกิจไทยปีนี้โตได้ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือภาครัฐมองนะคะในแง่ของภาคเอกชนเขามองอย่างไรนะคะวันนี้คุยกับทางสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือหรือว่าสภาผู้ส่งออกนะคะที่ปรึกษาและกรรมการสภาผู้ส่งออกคุณไพบูลย์พลสุวรรณาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสายฟ้าครับ
ค่ะมีความหวังไหมคะคุณไพบูลย์
ก็เรามีความหวังมาทุกสิ้นปี พอมาปีใหม่เราก็ต้องตั้งต้นอย่างมีความหวังใหม่
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วบางสิ่งบางอย่างมันก็อยู่เกินขีดความสามารถที่จะพูดว่าได้หรือไม่ได้ มันขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจโลก
ค่ะ
เพราะประเทศไทยผูกพันเนื่องจากเราค้าขายส่งออก เราไม่ได้ค้าแค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแต่เราค้าทั้งสหรัฐอเมริกายุโรปและญี่ปุ่นดังนั้นของใหม่คือปีที่ผ่านมาเราก็เป็นเน้นเรื่องของการค้า
อืม
ในกลุ่มภูมิภาคอาเซียนมากขึ้นเพราะว่าสิ้นปีนี้เราจะเป็นอาเซียนหนึ่งเดียวแล้วนั่นแปลว่าอีกห้าประเทศใหม่ที่เขาเคยเก็บภาษีก็จะยกเว้นภาษี
ค่ะ อืม
อันนั้นจึงเป็นความท้าทายและความตื่นเต้นพอสมควร
ค่ะคือยังไงยังไงซะท่านผู้ชมเริ่มต้นปีใหม่เริ่มด้วยความหวังดีๆก่อน
ครับ
นะตั้งเป้ามีความหวังแล้วก็เดินไปถึงจุดนั้นให้ได้นะคะสหรัฐเนี่ยอาจจะเป็นความหวังของหลายๆคนนะคะมองในมุมของสภาผู้ส่งออกนะคะมองตลาดยังไงบ้างตลาดมหาอำนาจตลาดเกิดใหม่อย่างถ้ามองไปที่ตลาดที่เขาเคยร่ำรวยจากน้ำมันเนี่ยตรงนั้นกำลังซื้อก็จะหายไปเลยไหมคะ
ใช่ครับ ครับ ครับ อ่า อ่า ไม่หายแต่ว่ามันประเด็นคือประเทศไทยต้องมาเปลี่ยนแนวคิดของการส่งออกใหม่ คือเมื่อก่อนเราจะเน้นหนักที่พึ่งหรือหวังพิงสหรัฐอเมริกายุโรปและญี่ปุ่นมาตลอด
ค่ะ
นั่นเป็นเพราะว่าการลงทุนจากทุนข้ามชาติในประเทศไทยเขาก็ตั้งความหวังอย่างนั้นมา แต่ว่าณวันนี้เศรษฐกิจใหม่ของไทยก็คือการส่งออกมันมีภาค เอส เอ็ม อี ที่รัฐบาลก็พยายามจะส่งเสริมสนับสนุน แต่เราขาดซึ่งเงินทุนกับเทคโนโลยีที่ไม่ได้พัฒนานวัตกรรมอะไรเลย อันตรงนี้ก็จะมามีส่วนเสริมประกอบว่าเมื่อเราหันกลับมามองภูมิภาคของเราเองในกลุ่มอาเซียนด้วยกันเอง
ค่ะ
ตรงนี้คือสิ่งที่ไทยจะได้เปรียบละเพราะว่าด้วยมาตรฐานสินค้าที่เราถูกสอนหรือว่าสะสมกันมาเกือบ
อืม
สามสิบ ปีที่ชาติมหาอำนาจเข้ามาลงทุนก็เอาเทคโนโลยีมาถ้าหันมาทำการค้าตรงนี้จริงๆแล้วความเป็นอาเซียน สิบ ประเทศรวมทั้งไทยก็ไปแล้วเนี่ยเรายังมีบวกสามคือมีจีนกับอินเดียขนาดเราอยู่ แล้วก็สินค้าของจีนถึงแม้จะผลิตถูกกว่าเรา แต่ในแง่คุณภาพกับความน่าเชื่อถือเราได้เปรียบกว่าจะสังเกตจาก
อืม
นักท่องเที่ยวจีนที่เข้ามาเมืองไทย
ค่ะ
หอบหิ้วกันเยอะแยะออกไป นักท่องเที่ยวอินเดียเข้ามาผ่านประเทศไทยหรือแม้แต่ผ่านประเทศไทยก็ยังมาซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าจากประเทศไทยไป
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เราหวังได้
คือ Made in Thailand เนี่ยยังเป็นสินค้าเกรดดี
ครับ
สินค้าเกรดพรีเมียมของนักท่องเที่ยวเรา
ในราคาที่เหมาะสมด้วย
อืม ค่ะถ้าฟังคุณไพบูลย์พูดแบบนี้แล้วเนี่ย
ถูกต้องครับ
ความหวังดูเหมือนว่าจะฝากไว้ที่การค้าชายแดน
ครับ
หรือว่าการค้ารอบประเทศเพื่อนบ้านเรารับ เอ อี ซี
อันนั้นคือเรามุมมองในมุมมองว่าถ้าเราจะส่งเสริมสนับสนุนความแข็งแกร่งความอยู่รอดอย่างยั่งยืนของภาคการผลิตนะเรื่องนี้กำลังเน้นพูดถึง เอส เอ็ม อี ก็จะเหมาะสมกับระดับของ เอส เอ็ม อี ขนาดการผลิต เอส เอ็ม อี
อืม
นั้นการค้าชายแดนจึงเป็นส่วนหนึ่งที่นวัตกรรมพื้นพื้นบ้านเรามีอยู่แล้วก็เรื่ององค์ความรู้ก็มีอยู่แล้ว แล้วก็เป็นที่ยอมรับของสินค้าทั่วไป แต่ว่าข้อติดขัดสำหรับปีใหม่นี้ในการที่ต้องพิจารณาสำหรับการทำ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี ให้ก้าวต่อไป ก็คือเราขาดแคลนวัตถุดิบ คำว่าขาดแคลนวัตถุดิบก็แปลว่าเรามีผู้บริโภคเฉพาะคนไทย
อืม
หกสิบห้า ล้านคน ซึ่งธนาคารโลกเปลี่ยนตัวเราไปแล้ว เปลี่ยนประเทศไทยไปแล้วล่ะ บอกเราพ้นขีดความยากจนไปแล้ว ตอนนี้เราเป็นคนรวยปานกลางขึ้นนะครับ
ค่ะ
นั่นแปลว่า ความกรุณาของประเทศขนาดใหญ่ที่เขาเคยให้ จี เอส พี ก็จะหมด
ให้สิทธิพิเศษเราต่างๆเนี่ย
ก็จะหมดไปทั้งสิ้น
มันจะหมดไปด้วย
แต้มต่อเราหายไป
อืม
อันประเด็นถัดมาก็คือว่าเมื่อตรงนี้หมดไปเนี่ยขณะที่เรายังมีนักท่องเที่ยวมากเกิน ยี่สิบสอง ล้านคนต่อปีเข้ามา พวกเหล่านี้เข้ามาซื้อมาบริโภคแล้วมานำกลับออกไป คือผู้นำเข้าของเราแท้ๆเลย อันนั้นแหละจึงทำให้เราขาดแคลนหนักขึ้น
อืม
แล้วก็วัตถุดิบที่เราเคยใช้อยู่เพียงป้อนเพื่อตลาดไม่กี่ประเทศกลายเป็นขยายใหญ่ขึ้นฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่ต้องมาพิจารณาสำหรับ เอส เอ็ม อี ว่าเราต้องนำเข้าแล้วนะ แต่นำเข้าไม่ได้บริโภคอย่างหิวโหย แต่เรานำเข้าเพื่อเปลี่ยนให้มันมีการเพิ่มมูลค่าให้ภาคการผลิต
อืม
เอส เอ็ม อี มีโอกาสเดินต่อไปได้
คือ เอส เอ็ม อี ก็ต้องสร้างสินค้าที่มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น
ถูกต้องครับ
นะ เพื่อที่จะให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ
ถูกต้องถูกต้อง
มองในมุมของผู้ส่งออก สภาผู้ส่งออกคิดว่าปีนี้จะโตได้สักกี่เปอร์เซ็นต์
เเราตกต่ำมาสองปีใช้คำว่าตกต่ำเพราะว่าตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมาเราส่งออกบวกยกเว้นปีที่เกิด เขาเรียกว่ากรณีเหตุต้มยำกุ้ง
ค่ะ
แล้วก็ปีของน้ำท่วมใหญ่ที่กรุงเทพภาคกลางเนี่ยมันก็เป็นตัวฉุดพอสมควร แต่ว่าปี ห้าเจ็ด กับปี ห้าหก เราก็มีตัวเลขสองที่ติดลบ ดังนั้นเราก็มองว่ามันน่าจะถึงจุดที่ ไม่ใช่ตกต่ำสุดอะแต่เป็นจุดที่พวกเราได้รับประสบการณ์ของการเปลี่ยนตัวเองละคงจะนั่งรอแล้วก็เพื่อให้โชคชะตาพาไปไม่มีอีกแล้ว
อืม
นั้นปีห้าแปดจึงเป็นปีที่พวกเราในสภาผู้ส่งออกเองก็พยายามที่จะ หาวิธีการแล้วจะบอกกล่าวต่อสมาชิกที่เรียกว่าระดับกลางระดับเล็กให้เขารู้ว่าเขาต้องเปลี่ยนตัวเองพัฒนาตัวเองอันนั้นคือจุดที่คิดว่า น่ายินดีที่รัฐบาลอย่างน้อยๆก็เริ่มเข้าใจเริ่มเห็นพวกนี้พอเราพูดคำว่าโลจิสติกเราจะทราบว่าในสังคมเริ่มเปลี่ยนคำว่าโลจิสติกเป็นเรื่องการผลิตตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำละจะไม่พูดถึงแค่ขนส่งอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
เราเสียเวลาหกปีเต็มๆนะครับที่ทุกคนเข้าใจโลจิสติกเป็นขนส่ง
คือโลจิสติกไม่ใช่แค่ขนส่งสินค้าแต่มันคือการบริหารจัดการ
ไม่ใช่ฮะ บริหารจัดการด้วยเขาเรียกว่าเรื่องของวัตถุดิบอันมีจำกัดในโลกนี้ถ้าพูดแบบเศรษฐศาสตร์
อืม
ซึ่งวัตถุดิบมันมันไม่สามารถแบ่งปันให้ทุกคนได้เท่าเทียมกัน
อืม
แต่ทำอย่างไรที่จะให้ทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ได้ใช้คุณภาพอย่างเหมาะสมแล้วก็ใช้คุณค่าของวัตถุดิบเหล่านั้นเนี่ยให้มันไปอยู่ในลักษณะที่ว่าสามารถผลิตสินค้าที่มีมูลค่ามากกว่าที่จะปล่อยไปเรื่อย
ค่ะ และปีนี้คิดว่าส่งออกโตได้สัก
ๆด้วยประสบการณ์ของสภาสองปีที่เราจับตัวเลขเราที่ผ่านมาอาจจะถูกคนมองเยอะนะฮะว่าเอ๊ะทำไมไปพูดต่ำจังขัดกับสิ่งที่รัฐบาลพูดเพราะรัฐบาลมีตัวเลขที่แน่ชัดกว่าแต่ว่าสิ่งที่เราทำมาสองปีเราถือว่าเราไปถูกทางเนื่องจากการรวบรวมตัวเลขประสบการณ์ของเราเราพูดจากสมาชิกของเราทุกฝ่ายตั้งแต่ใหญ่กลางเล็กมีหมดแล้ว
คือมาจากผู้ประกอบการตัวเลขขึ้นมาจากตัวจริงในการทำธุรกิจ
ฮะ ถึงแต่แค่นั้นไม่พอเพราะเราก็อาศัยทฤษฎีการจับในการประเมินศึกษาแล้วก็แล้วก็วิเคราะห์โดยได้คณะเศรษฐศาสตร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาช่วยทำการวิเคราะห์ทางเศรษฐทางทฤษฎีเศรษฐกิจด้วย ก็เลยทำให้ผนวกตัวเลขใกล้เคียงงั้นยอมรับปีห้าเจ็ด ห้าแปดเราทำนายถูกมาทั้งสองปีงั้นปีนี้เราก็คิดว่าเราจะทำนายถูกอีกปีนะเราบอกมันจะโต
ค่ะ
เก่งจริงๆในฐานะที่เศรษฐกิจโลกจะเติบโตเนี่ยเราคงโตได้ส่งออกเพิ่มขึ้นได้ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ในเบื้องต้นเราคิดว่าอย่างนั้น
คือสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ต้องปรับตัวก็ยังเหนื่อยอยู่นะ
เยอะครับ สองจุดห้า ต้องทำเดือนหนึ่งประมาณ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐในขณะที่เฉลี่ยปีห้าเจ็ดต่อเดือนได้แค่ สองหมื่นเก้าพันยี่สิบห้า ล้านเหรียญ คือต้องทำอีก
อืม
ห้าร้อยล้านเหรียญต่อเดือนซึ่งในภาวะตลาดหลักมันยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงดีขึ้นนักก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็มีความหวังว่าทำได้เพราะเรากำลังเปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนหลักเกณฑ์หลักการทั้งหลายรวมทั้งรัฐบาลก็เริ่มฟังอะไรที่เข้าใจขึ้น
อืม อืม
เริ่มมาสนใจมองเศรษฐกิจมากกว่าเรื่องการเมืองเหมือนตอนต้นๆครับ
ค่ะเอาเป็นว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ทางสภาผู้ส่งออกนะคะยังมีความหวังค่ะว่าส่งออกไทยปีนี้น่าจะโตได้สัก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็น่าจะดีกว่าปีที่ผ่านมานะ
ดีกว่าว่าปีที่ผ่านมามันยังคงน่าจะติดลบนะนิดหน่อย
นะคะ อ่ะ
ปริ่มปริ่มน้ำอ่ะ
ค่ะเอาละค่ะก็เป็นกำลังใจนะคะเพราะว่าถ้าส่งออกดีนะคะท่านผู้ชมก็จะเกิดการจ้างแรงงานในประเทศเพิ่มมากขึ้นเกิดเงินสะพัดเงินหมุนเวียนนะคะในหมู่ของคนที่มีรายได้ก็เกิดการจับจ่ายใช้สอยเกิดการหมุนเวียนกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเองนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณไพบูลย์คะ
ครับ ครับ ยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
สวัสดีค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะจะไปดูสิคะว่าเศรษฐกิจแบบนี้นะคะธุรกิจศัลยกรรมความงามเขากระทบไหมเขาต้องปรับตัวกันอย่างไรช่วงหน้าค่ะ สนับสนุนรายการโดย บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน ผู้นำธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต